นะฮะบรรยากาศในส่วนของเรื่องการที่ทาง พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณนะครับลงพื้นที่ไปยังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับที่ไปในส่วนของเรื่องเขาเรียกว่าไปปล่อยนกกระเรียน พันธุ์ไทยแท้นะฮะจำนวน10ตัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ในช่วงวันที่2ถึง4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งท่านก็เป็นประธานปล่อยโดยในการปล่อยในครั้งนี้ก็มีหน่วยงานราชการหลายภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัด บุรีรัมย์นะฮะในส่วนของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเจ้าที่ทั้งหมดเลยของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน นะฮะเดินทางมาในครั้งนี้พร้อมกับพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณแล้วก็มีหลวงปู่โชคอุตตโมนะฮะที่เดินทางมาปล่อยนกกระเรียนด้วยซึ่งนกกระเรียนที่ได้มาครั้งนี้ในการปล่อยนี้เป็นนกกระเรียนที่มีการเพาะเลี้ยงที่สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมานะฮะก่อนที่จะนำมาปล่อยซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกๆปีนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าปล่อยมาทั้งหมด12ปีและ12ครั้งแล้วมีนกกระเรียนที่มีการปล่อยในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเนี่ยประมาณ136ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในการปล่อยนกกระเรียนพร้อมๆกันหลังจากนั้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับไปดูภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นในการปล่อยนกกระเรียนในครั้งนี้ครับ
แล้วก็ถือว่าสถานนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับ สถานที่นี้ดีมากแล้วอยากเชิญชวนประชาชนให้มาเที่ยวด้วยครับ
เราจะตั้งเป็นวันนกกระเรียนเลยไหมคะท่าน
วันนกกระเรียน
ยังไม่มี
ต้องไปศึกษาก่อน
ค่ะ
ไม่แน่ใจโอเคครับ
ครับผมขอบคุณ
มองตรงนี้มองไม่เห็น
เห็นครับแต่ต้องใช้กล้องสองทางไกลซึ่งทางฝั่งนู้นเป็นกล้องสองทางไกล นกมัน
ปล่อยนกในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคณะจาก ในส่วนของ ผู้ว่าราชการนะฮะหลวงปู่โชคอุตตโมนะครับจากสำนักสงฆ์หลวงปู่โชค
รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ออกไปในจุดที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็รอฟังสัญญาณนะครับคณะผู้มีเกียรติทุกท่านที่ประจำกล่องนะครับ
สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนะครับ ด้วยนะครับ
เราจะนับถอยหลังกัน5 4 3 2 1นะครับแล้วก็ ครับเริ่มเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้มีเกียรตินะครับประจำกล่องได้เลยนะครับและผู้
ตอนนี้กำลังจะมีการปล่อย
สนับสนุนการปล่อยนกนะครับประจำกล่องนะครับแล้วเราจะเริ่มนับถอยหลังกันนะครับ
นกแล้วนะครับผม
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ 5 4 3 2 1ครับยกประตูกล่องครับ
นี่ก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยนะครับนกกระเรียนนะครับ เป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับซึ่งบริเวณในส่วนของข้อเท้าของนกกระเรียนแต่ละตัวเอง ก็
ได้ให้ผู้มาเยี่ยมชมนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ครับตลอดจนได้สัมผัสนะครับวิถีของนกกระเรียนพันธุ์ไทย คู่เส้นเรียนต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ
แปลงนาของเกษตรกรแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำตรงไหนก็ไปหมดแต่พอหน้าแล้งอย่างนี้ครับ จมแล้ว
นะครับซึ่งคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับจะถือว่าเป็นสัตว์มงคลและเป็นสัญลักษณ์ที่จะ เทิดทูนเกี่ยวกับทั้งทั่วประเทศไทยนะครับผมแล้วก็จึงนำมาทดลองปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในปีนำมาให้ ประชาชนทั่วไปนะครับได้ชมนะครับซึ่งไข่ของเขานะครับก็จะมีขนาดประมาณแล้วก็จะทำเพียงครั้งเดียวต่อปีแล้วก็หลังจากนั้นก็คือช่วงหน้าหนาวเป็นต้นมานะครับก็จะเลี้ยง
เชิญทุกท่านนะครับให้ร่วมกันเช็คอินครับแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ และต้องบอกว่าเรา fam trip ครับ family แบบครอบครัวครับพาลูกหลานมาร่วม
การท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ยังไงครับ และเรามีกิจกรรมในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนกกระเรียน
กระเรียนนะครับ เราทำมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วครับ 10 กว่าปีนะครับ ก็ส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ครับอยากให้ผอ.สวนสัตว์ นครราชสีมาพูดถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้หน่อยนะครับ ว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพราะเหตุผลอะไรนะครับ และมีบุคคลใดเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ จากการที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทย แล้วก็เราเริ่มโครงการนำนกกระเรียนพันธุ์ไทยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มาหลาย ๆ ปีต่อเนื่องกันมาตลอด10 ปีด้วยกันนะครับ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 นะครับ ก็ เผอิญว่าเรามีเครือข่ายนะครับ ทั้งชุมชนนะครับ องค์กรภาครัฐ เอกชน รวมถึงหลวงปู่ด้วยครับ หลวงปู่โชคอุตตโมนะครับ จากสำนักสงฆ์หลวงปู่โชคอุตตโมเนี่ยได้กรุณาเมตตานะครับนำ คณะญาติธรรมเนี่ยมาร่วมทำบุญปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทย ปีนี้เราก็เลยจัดเป็นเทศกาลนกกระเรียน พันธุ์ไทยขึ้นมานะครับ ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ โดย วันที่2นี่มีความสำคัญในเรื่องของการ เป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะครับ เราก็ถือโอกาสในช่วงจัดเทศกาลกระเรียนเนี่ยปล่อยนกกระเรียนตามไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณนะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ แล้วก็ท่าน หลวงปู่โชคนะครับ ได้กรุณานำผ้าป่ามาทอด เมตตากับนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่เราปล่อยไปด้วยนะครับ วันนี้ปล่อยไป 10 ตัวนะครับ เป็นตัวที่ 157 ถึง 166 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนกที่จะโบยบินบนน่านฟ้าเมืองไทยอย่างอิสระเสรีนะครับออกลูกออกหลาน จับคู่ทำรังวางไข่ในพื้นที่ชุ่มน้ำห้วยจระเข้มากตรงนี้ครับครับ ครับ
แล้วในส่วนของกิจกรรมที่จะจัดขึ้นเนี่ยจัดขึ้นในทุกปีใช่ไหมครับ
เราได้รายงานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรไว้ว่า ปีนี้เราจัดเป็นเทศกาลนกกระเรียนระหว่างวันที่2ถึง4ปีถัดไปก็ต้องเป็นปฏิทินงานประจำปีไปเลยนะครับ ซึ่งจะจัดทุกปี2ถึง4กุมภาพันธ์ครับ ครับ
หลวงปู่โชคนี่มาทุกปีเลยเหรอครับ
โอ้หลวงปู่เมตตามากเลยนะครับ หลวงปู่ก็ พาเครือข่ายทางญาติธรรมท่านมาทำบุญนะครับ ทอดผ้าป่าปล่อยนกกระเรียน ปีนี้เป็นครั้งที่2นะหลวงปู่นะครับ ครับผมปีหน้าหลวงปู่ก็คงจะเมตตาอีกมั้ง
หลวงปู่ปีหน้าหลวงปู่เมตตามาไหมครับ
ร่วมพาญาติธรรมมาร่วมได้ ช่วยสนับสนุนในด้าน การปล่อยนกกระเรียน เช่น สนับสนุนในเรื่องจตุปัจจัยไทยธรรมตามกำลังที่มีมา เพื่อจะได้ส่งเสริมการปล่อยนกกระเรียนไทยของเราเนี่ยให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ก็ถือว่า ได้มีโอกาสเรื่องยามยามดีผอ.ได้มาได้เชิญมาเพื่อมา เป็นร่วมเป็นสักขีพยานปล่อยนกกระเรียนเพื่อให้คืนสู่
นกกระเรียน มันอยากรู้จักคนแล้วลูก
เขาเพิ่งออกสู่ธรรมชาติครั้งแรก
อ่า
ปู่เราเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทาง
อ่า เพิ่งออกเดินเพิ่งถูกปล่อยครั้งแรกเนาะ อ่ะนี่คือนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ ยังไม่ยอมบินแสดงว่ายังไม่เคยบิน บินไม่เป็นนะฮะ ปู่ลองไปใกล้ๆนะฮะ ปู่ลองไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวให้ปู่ขอปู่ถ่ายรูปหน่อยครับ พี่ขอถ่ายรูปหน่อย ขอหลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยครับ
กลับมาคุยกันก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ เห็นเพื่อนแล้ว เห็นฝูงแล้ว
อืม
ไปแล้ว
ไปอีกไปอีก ตัวนี้ใหญ่ใหญ่เกินไปครับ ใหญ่กว่านกกระเรียนเกินไปน่ะ คุยกับหลวงปู่ก่อน
ยังยืนอยู่นะครับเดี๋ยวใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ เนาะ ตัวนี้ยัง งามสง่านะครับเขางามมาก นี่คือนกกระเรียน นกกระเรียนนะ เนาะ สวยงาม
บัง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 
ดูนะครับ ธรรมชาติ
ครั้งแรกครับที่ออกพื้นที่กว้างครับเขายังไม่ค่อย อาจจะตื่นอยู่ตั้งแต่เกิดวันแรกวันเนี้ย เขายังไม่เคยกว้างขนาดนี้ที่ไม่มีกรงครับ
เพิ่งเคยเห็นโลกกว้าง
ไปแล้วไปหาเพื่อนแล้ว ไป ไป ขึ้นแล้ว เร็ว
งงเลยไม่รู้จะยังไง
ไปเลย
ไม่รู้จะไปตรงไหน
หนึ่งเอาเร็วลูกเอาไป
ไอ้ตรงนั้นจะติดไอ้ GPS ใช่ไหมพี่ตรงข้อเท้า
เป็นห่วงขาระบุเฉยครับว่าเป็นหมายเลขอะไรครับ
อ๋อ
แล้วก็แยกเพศซ้ายขวา
อ๋อแล้วมันมีติดระบบติดตามตัวไหมพี่
ช่วงหลังจะไม่มีครับจะระบุเป็นอันนี้เฉยว่าเป็นรหัสอะไรครับถ้าเป็นช่วงโครงการเริ่มต้นแรกๆจะติดจ่าฝูง
โอเค ไปไป
ขึ้นรถ
อาตมาภาพ พระครูปลัดคัมภีรวัฒน์ พระครูฐานานุกรม พระราชาคณะชั้นธรรม ในพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ เจ้าวาด วัดกลางพระรามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ที่พระครูปลัดคัมภีรวัฒน์ ก็ขอโอกาสนี้ เจริญพรอนุโมทนาขอบคุณ คณะอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นผู้คุ้นต่อศีลเป็นผู้ชินต่อธรรม เป็นผู้ใกล้ต่อธรรมสัมมาปฏิบัติไม่ห่างวัดไม่ห่างศาสนา ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตส่งน้ำถวาย ในโอกาสที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ แต่งตั้ง เป็นพระครูปลัดคัมภีรวัฒน์ นั่นในส่วนของ ฆราวาสญาติโยมก็ดี ในส่วนของพระมหาเถระกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณในเมตตา หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัด พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูป ที่ได้เมตตา มาเจริญพระพุทธมนต์ สวดมาติกาบังสุกุลอุทิศบุญถวายแด่พระบุรพาจารย์ พระครูสุทธิศีลาภรณ์หรือหลวงพ่อบัวพุทธจิตโตซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพเพราะนั้นในโอกาสนี้ ก็ขอเจริญพร ขอบคุณ ญาติโยมทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ครับอยากให้พระอาจารย์ขอบคุณ หลวงปู่โชคหรือว่าญาติโยมที่มาแสดงมุทิตาจิต
ในส่วนของหลวงปู่โชคเนี่ย ได้มีโอกาสไป กราบขอพรท่าน สองครั้งด้วยกัน ครั้งสุดท้ายนี่ได้ไปกราบขอพรที่สำนักหลวงปู่โชค นะเมื่อครั้งที่มีงานทอดกฐิน และในวันนี้เนี่ยหลวงปู่โชคท่านก็เมตตาทั้งที่ท่านมีศาสนกิจเยอะมาก ท่านก็ปลีกเวลามา
แสดงมุทิตาจิต นั้นก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตานุเคราะห์ของหลวงปู่ด้วย ตลอดถึงคณะศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ